เดี๋ยวเราจะเดินทางเดิน
ทุกโรงภาพยนตร์
ร้องไห้ทำไม คนเก่ง
พี่ว่าด้าล่ะ
อ้า
อ้าวพี่วัด
ด่าเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะ
ฉากนี้มันต้องเป็นฉากซีนใช้อารมณ์อุ๋งอิงก็ต้องแบบร้องไห้ด้วยอะไรเงี้ยแล้วแล้วน้องก็ร้องไห้น้องก็เลยหันมาว่าทำไมทุกคนร้องไห้เป็นหนูไม่ร้องไห้เลย ด่าหนูหน่อยพี่วัดด่าหนูหน่อยเท่านั้นแหละ
นี่ก็ใส่ชุดเต็มเลยเหรอ
ใส่เต็มเลย
ใส่เต็มเลย มือเศร้าเป็นยังคือไห้ได้อยู่คุณนะไปน้อง
เออ ใส่แต่บ่ได้ด่าแบบว่าอิหยังมากมายเด้ วัดแค่บอกให้น้องว่า หนูเป็นนักแสดงนักแสดงที่ดีต้องเฮ็ดได้เบิดซุอย่าง
ไม่พี่ว่าหนู
เมื่อแล้วแล้วเมื่อเช้าเป็นหยัง แล้วเมื่อเช้าเป็นหยังคือห้องไห้ตอนนี้เป็นหยังเสียบ่ได้
เออ
อย่างโง่วางสิละคำเดียวเลย
เอาเลยเดี๋ยว
อืมเบ๋เลยบัดนี้ ฝ้าวท้ายเลยหันไปปุ๊บโอไปได้รอบสองรอบรอบสามเพิ่นสะอึกบัด
รอบสาม สะอึกอึก
ใช่
เอาทางนี้ทางนั้นเข้าไปดูในภาพยนตร์คายอ้อ
แมน 28 สิงหาคมนี้ถ้าเบิ่งเห็นอุ๋งอิง
ครับ
แต่ว่าขั้นได้เห็นสางนี้อีหลีคือสางนี้มันเป็นสางที่แบบว่า
ร้องไห้ในโรงภาพยนตร์ สงสัยอุ๊บ
สุดยอด
อบสแม่อิสบอเดเฮ
Number one as big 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 เบาเซนโอเค
เอยเยสบอเดเทเดบายบาย
บอกฮอดภาษาฝรั่ง ไปไปดูไป
หัวตะไทย อย่าเฝ้าไปอาหัวตะไทยอ้าวไปแล้วครับลูกสาว นี่คือเลิกกองแล้วนะครับ จบบริบูรณ์สำหรับหนังคายอ้อนะครับฝากพี่น้องติดตาม
เป็นยังไงเรื่องค่ายออกค่ะพี่น้อง
เออ
คือ ตอนเนี้ยถามว่าพวกหนูก็ยังไม่ได้เห็นผลงานตัวเองนะ คือแค่ถ่ายฉากใครฉากมัน พวกหนูก็รอลุ้นเหมือนกันว่าเวลาเอามาประกอบกันแล้ว มันจะเป็นยังไง แต่ว่าจากที่แบบว่าผู้กำกับบีบทบีบเป็นมามันน่าดูมากๆเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าแต่ละฉากมันเป็นแบบว่า มีแต่ฉากใหญ่ ๆ ทั้งนั้น พี่น้องฉากหนึ่งถ่ายมื้อหนึ่งก็มีสองฉากถ่ายทั้งวันก็มีฉากใหญ่ ถ่ายตั้งแต่อั่นนัดตั้งแต่เจ็ดหกโมงเช้าถ่ายตั้งแต่เก้าโมงจนถึงบ่ายก็มีค่ะพี่น้องค่ะสำหรับฉากมันเป็น อุ๊ยสิว่าฝอยอีกล่ะ อยากให้ดูค่ะพี่น้องก็รอเบิ่งพร้อมกันเพราะแปมก็รอเบิ่งตอนที่หนังแบบเข้าโรงเหมือนกัน 28 สิงหาค่ะพี่น้องค่ะ แน่นอนว่าปอมแปมเหมารอบรอบหนึ่งค่ะพี่น้องน่าจะลงยโสธรคิดว่า
อ่ามะเดี่ยวก็เหมารอบหนึ่งเซ็นทรัลขอนแก่น
เดี๋ยวเซ็นทรัลของยำแก่
นี่น้องเบลนิพาดาปาด
พระเอกที่ตกเป็นข่าวหนึ่งสองพี่วัดนึกว่าพี่วัดพาหลานๆมาเที่ยว ว่าเขาปานนั้นตัวนี้
ก็จะถ่ายด้วยเมื่อกี้ลืม
เอาไม่ทันแล้ว ขอบคุณพี่ยิวด้วยครับ
กลับหมดแล้วเพราะว่าเดี๋ยวพออีกซีนหนึ่งเสร็จแล้วถ่ายรูปรวม
เออ
อืม
เนี่ยขึ้นไปนะ
อยากเอาอยากอยากให้อยู่ร่วมกัน
นั่งคิดงานเพื่อให้พี่ยูวันที่ ปิดวงลำเพลินโชว์แล้วนี่นั่งคุยงานกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ถ่ายหมู่ใหญ่ๆ เนาะ
ร้อนจริง
วันนี้อากาศแบบ
อารมณ์ค้าง
ยอมแพ้
อารมณ์ค้างอีกแล้วเหรอ
อารมณ์ มันค้างอยู่ มันเร็วมากแล้วมันเข้าคาดแบบปุ๊บ มันมาอารมณ์มันมากเป็ดหนูอยู่ไหนอ่ะ
เป็ดตายไปแล้วมั้งลูก
เรียกอุบัติเหตุกับหลวงพ่อ
บ๊ายบายครับพี่เดียว
พักนั่งก่อน นั่งก่อน นั่ง นั่งในนี้ก็ได้
ว่าไงครับพี่ยาว เรียบร้อยดีไหมครับ
ล้มล้มล้ม
อ๋อ
พี่มะเดี่ยวปิดยังคะ
ปิดเสร็จแล้วจบแล้ว
จบแล้ว
นี่ครับ
สวัสดีค่ะ
เลิกลาแล้ว แยกย้าย แยกย้าย
เอาบักกันไปทันเอาบักกันไปดูแลนะ
ลำเพลิน ไปไหนอ่ะ
ไปรถค่ะ ยุงกัด
เก็บของถอดกูเมีย
เก็บแล้ว โอ้ยขอบคุณครับที่รัก
ขอบคุณค่ะ
เตงเลงเตงอันนั้นเตงอันนี้เตงเลงค่ะ
เมียล่าแม่สูมันตื่นแต่เช้าปิดกองแยกย้ายแล้วนะครับ
อันนี้ช่องน้ำหยอกนะครับ
อย่าลืมพบกันที่ โรงภาพยนตร์ทุกสาขานะครับ เมเจอร์ทุกสาขาวันที่ 28 สิงหานี้ภาพยนตร์ค่ายอ้อโดยบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผมเนี่ยศิลปินแล้วเขาเลิกอับล่ากันแล้วครับ
เพราะว่าคนเราก็ไม่ได้เกิดมาเราก็ต้องมีดีมีชั่วปะปนกันไป แต่ว่าถ้าเรารู้สึกรู้สึกทำอะไรไม่ดีก็ขอโทษขออภัยกันไป แต่ว่าวันนี้ดีใจมากที่ได้มาเจอน้องหยอกเจอทุกคน happy
Happy New Year ครับ
อิหยังอิหยัง happy
ฮะ
พี่ดิวยังไม่หยุดร้องไห้เลยยัง
ไม่แหววอันเนี้ยพูดตรงๆนะคือความรู้สึกของพี่ดิวอันเนี้ยคือ ขนาดพี่ดิวได้แสดงไม่กี่เสี้ยวของแหววอะแล้วแหววนางต้องรับเอ้ยออมแอมนางต้องรับทุกอย่าง ที่แบบมันอยู่ในใจตั้งแต่วันแรกถึงวันเนี้ยแล้วมันแบบ
ไม่ได้ไม่มีโอกาสได้ยิ้มไม่มีโอกาสได้ยิ้มค่ะ
ทำสำเร็จแล้ว
หนังเรื่องนี้
แล้ววันนี้ปิดกล้องแล้วจะคิดถึงกันไหม
คิดถึง
เจอกันเจอกันไม่อยากลองแล้วอ่ะ
ที่จริงที่จริงร้องไห้ไปแล้วหนึ่งครั้ง อันนี้ก็จะได้ร้องอีกครั้ง บอสคะต่ออีกสิบคิวเลยบอสจ๊ะ
ไปดูภาพยนตร์เราเยอะๆนะคะ
ครับฝากด้วยนะครับ
ขายออขายออ
อืม
เพราะว่าเราเต็มที่ทุก
พี่พี่วัดจะเช็ดเยอะครับ
ทุกซีนทุกการแสดง
ไอเนื้อมันจะหลุดออกครับ
โอ้ย
เต็งเต็งคิดถึงแล้วขนาดที่จะต้องเสียน้ำตาขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่
ปา
ขนาดเรายังเสียน้ำตาขนาดนี้ทุกคนในโรงจะขนาดไหน
เจอกัน ใช่ใช่อะมันจริงมันมันมันดิ่งอะแล้วฉากสุดท้ายมันทำให้เราดิ่งแล้วเราก็แบบเอออะองอิงไปละเออฝากด้วยนะ
อยู่ก่อนสักยี่สิบนาทีจบ